ตูมเดียว แต่แล้วแต่ปิ๋มถ้าปิ๋มอยากให้ก็ก็จะให้ อันนี้เรามาทำอะไรกันตรงนี้ มาช่วยน้องคนหนึ่งที่เป็นโรคลมชัก เดินไม่ได้ ลองเข้าไปดูตามที่คิดแล้วกัน เอาชัวร์นะ โอเคเอาปิ๋มมาไป
สนิม
รูดออกมาก็ขาดอ่ะ
ไหวไหมล่ะ ไหวไหมเอาไหวไป แม่งปล่อยเลยอ่ะ นี่ไงเขามีสามถุง บ้านมีอนามัยด้วย โอ้ยไหนเอา
เข้าเลยเข้าเลย
ลากลากได้อย่างนี้เลยเหรอ ไงคะ เป็นไงบ้าง ไงคะ
เป็นไงก็ไม่รู้
ไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวที่ไหนคะหนูไปเที่ยวไหนไม่ได้ค่ะ
นี่ให้พี่คิดพาไปน้ำตก
ไหนไหนบอกช่วยตัวเอง
แม่ นั่งไม่ได้
เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปแช่น้ำ ปล่อยเลยดิ้นจมน้ำไปเลย
อืม
เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยจะร้อง
เดี๋ยวไปเออ ก็เอาลงให้ดีๆดิเดี๋ยวก็ทีไปทีมาเดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ดูดูดู
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรครับ
เออมันเป็นอย่างนี้ คือเขาบังคับไม่ได้
บังคับตัวเองไม่ได้นะเมื่อกี้ เราแวะ เอา ข้าวสาร ผ้าอนามัย อาหารแห้งปลากระป๋อง เอ่อผ้าอนามัยแล้วก็ เครื่องดื่มบางอย่างให้น้องดานะครับ เพราะเราไม่อยากให้เป็นเงินซะทีเดียวว่าเราได้เงินมาก็หลายพันอยู่มันเกือบเกือบสี่พันอะไรเงี้ยก็ ไปแปรธาตุให้เป็นสิ่งของก่อนเพื่อให้เขาดำรงชีพได้ด้วยตัวเองแล้วก็เงินบางส่วนก็ที่เหลือก็มอบให้ไปชื่อน้องดานะครับเป็นโรคลมชักชักเกร็งคือไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้นอนอย่างเดียวลุกนั่งไม่ได้ขี้เยี่ยวเองไม่ได้ต้อง ผู้ใหญ่ต้องคอยเช็ดตูดเช็ดอวัยวะเพศให้ตลอดล้างให้ตลอดก็เลยซื้อเป็นผ้าอนามัยไปให้ ครับก็ประมาณนั้นครับไว้เจอกันเคสหน้าเดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนกัน